สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คานโค้งนะครับ ยางสวยเลยครับ เป็นใบมีดคานโค้งมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ราคาไม่แพงนะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ ยางหลังสวยเดิมๆเลยครับนะครับ กระทะล้อก็สีสันเดิมๆนะ มาดูสะดือครับสะดือก็ไม่มีรอยปั่นเลยครับนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับครับ สี่เจ็ดก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสตาร์ทเราลองขับดูครับ <coughs> ง่ายครับ หน้าไวครับไปเลย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันโค้งครับ มีผานหลังให้หนึ่งพวงนะผมไม่ได้ใส่มาครับ พื้นที่มันคับแคบนะครับนะไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรครับกินข้าวปลาก่อนก็กลับบ้านนะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ ถอยหลังมา โอเคพอคลิปนี้แค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ